เทปนี้ ธรรมะข้อนี้จะทำให้คนบรรลุธรรมอีกมหาศาลเลย ธรรมะแค่นี้แหละบอกให้ สำหรับ ปราบเซียน
คำถามแรกค่ะพระอาจารย์ จากแอดปัญญาเก้านะเจ้าค่ะบอกว่ามีรู้อย่างเดียวหรือว่ามีรู้สองอย่าง คือรู้ของธาตุบริสุทธิ์กับรู้ของจิตตสังขารเจ้าค่ะพระอาจารย์ ขอเมตตาอธิบายให้โยมเข้าใจด้วยเจ้าค่ะ
นะ <coughs> พระอาจารย์ พระอาจารย์อยากจะบอกว่าคนที่ถามนี่ กำลังเล่นอยู่กับความคิดเต็มๆเลย <laughs> เออ ก็เนื่องด้วยว่า พวกเราพวกเราไม่ได้สังเกตการทำงานของจิต พวกเราไม่ได้ฟังธรรมและน้อมตาม บุคคลที่ส่วนใหญ่ฟังธรรมแล้วก็คิด คิดแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะ แต่ไม่รู้นะว่ากำลังคิดเล่นอยู่กับ ความคิดที่แยกแยะเป็นตรรกะอาศัยสมองอาศัยความคิดเพื่อจะแยกแยะธรรม ธรรมนี่เขาไม่ต้องการสมองเขาไม่ต้องการการคิดแยกแยะอะไร มันเป็นเรื่องของการรู้ตามที่มันเป็น พวกเราอย่าไปแยกแยะเด็ดขาดนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราแยกแยะ และมีผู้คอยตอบว่าอ๋อนี่มันเป็นหลักมันเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็จำพอเราจำทีนี้แหละเวลาพวกเราปฏิบัติจริงๆเห็นอาการจริงๆเราจะเข้าไปคิดต่อว่าเอาสรุปแล้วตัวนี้เป็นตัวในหรือตัวนอกที่กำลังรู้อยู่นี้ มันจะไปคิดต่อทันทีเลยนะ แล้วมันก็จะติดอยู่ใน ความสงสัยตรงนี้ว่าสรุปแล้วที่รู้อยู่นี้มันเป็นตัวในหรือตัวนอกกันแน่ มันจะติดอยู่แบบนี้ไปอีกเป็นล้านชาติเลย เพราะอะไร เพราะธรรมะมันเป็นเรื่องของการรู้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่เรื่องของการคิด แล้วไปเข้าใจธรรมชาติ มันเป็นเรื่องของการพาธรรมชาติรู้ ธรรมชาติ ไม่ใช่คิดเพื่อจะรู้ธรรมชาตินะ แต่พวกเรากลับไม่ได้สนใจการรู้ตามความเป็นจริง พวกเรากลับพยายามคิดว่า ไอ้อาการนั้นคืออะไร <laughs> มันเรียกว่าอะไรอ้าวต้องมีชื่อให้มันด้วยนะ เพราะถ้าไม่มีชื่อมันจะผิด <laughs> มนุษย์นะชอบเล่นอยู่กับสมมุติ ฟังดีๆนะพวกเรา พวกเราจำไว้เลยนะธรรมะไม่ใช่เรื่องคิด มันเป็นเรื่องรู้ตามที่มันเป็น ตอนนี้พวกเรากำลัง